ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะมาเชิญชวนชาวสาธารณสุขทุกท่าน ที่เราได้ทำงานการพัฒนาคุณภาพมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะคะ จะไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าทำอย่างไรจะพัฒนาคุณภาพได้อย่างยั่งยืนและมีความสุข
อืม
ซึ่งปีนี้สรพก็ได้มีการจัดงานขึ้นจัดที่ไหนนะคะอาจารย์นก
ค่ะก็เชิญชวนนะคะพี่หน่อยเหมือนที่เดิมค่ะแฟนคลับพัฒนากระบวนการการพัฒนาคุณภาพนะคะแล้วก็มาเจอกันนะคะพี่ปีละหนึ่งครั้งนะคะครั้งนี้ก็จะเป็น HA National Forum ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะคะก็มาพบกันสถานที่เดิมค่ะอาจารย์คะก็ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะก็ในช่วงเวลาเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วธีมปีนี้เรื่องอะไรคะอาจารย์นก
อ๋อค่ะอย่างที่อาจารย์หน่อยนะคะกล่าวเกริ่นมาค่ะเราก็พัฒนาคุณภาพกันอย่างมายาวนานและธีมนี้สรพก็เลย ชวนทุกท่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาดูหัวข้อต่างๆนะคะที่จะสร้างทำให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัยเพื่อความยั่งยืนในอนาคตค่ะหรือ
ค่ะ
Building Quality and Safety Culture for the Future Sustainability ค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์นกขาแล้วลงทะเบียนยังไงคะอาจารย์
อ๋อตอนนี้สรพเริ่มเปิดการลงทะเบียนแล้วนะคะเชิญอาจารย์ทุกท่านรีบลงทะเบียนกันเลยนะคะเพราะว่าเราเต็มคับคั่งมาก
อ่าถ้าไม่ทันล่ะ
คนใช่อาจารย์
ถ้าไม่ทันทำไงดีคะอาจารย์
ถ้าไม่ทันทำใจค่ะ
อ๋อไม่ไม่ทำใจสรพมีมากกว่าทำใจไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีอัดวิดีโอให้ดูนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะเราอยากให้แฟนคลับทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศจริงๆเพราะว่ามันก็จะมีห้องปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าสรพจะมีห้องที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
mini stage ก็ยังคับคั่งมีน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เรามีมาตรฐานใหม่ค่ะอาจารย์น้องใหม่ออกมานะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาดูข้อมูลหรือมาเยี่ยมมาเจอกับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ประจำกันทุกปีก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆกลับไป
อ๋อ โอเคค่ะวันนี้เป็นวันที่เราสองคนได้มาเชิญชวนพวกเรานะคะแล้วเจอกันวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ